อ๋อ นี่แหละ
ไหนอ่ะ เอ้ย
ใช่ใช่ใช่ ไม่รู้ว่าจะว่างให้เราหรือเปล่านะนี่ก็ถึงแล้ว
ไม่น่าว่าง
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อะไรนะ
ชั้นอะไรนะชั้นนี้ชั้น9
เฮ้ยให้เหรอ
ร้าน kanidoraku ที่ Shibuya ที่เป็นเมนูนะคะเนี่ยมีหลายอันเลย
นี่เป็นร้านจีเมนู
ลันจิเมนูเมนูกลางวันน่ากินมาก
โอเค
เรน
เสิร์ฟชา
โอ้ดูดิเขาเช็ดเมนู
อืม เขาทำความสะอาด
หนูอ่านให้แล้วนะหนูอ่านให้แล้ว
เขาทำความสะอาดเมนู ไม่โกง
อืม เนี่ย
ありがとうございます。
อืม
ขนม
เอาเออของโอ
คุณดูของคุณดิ
อันนี้คือเซตของเราเหรอ
ใช่แต่ยังไม่หมดนะ
อืม อืม
はい、
บุญ
ให้อะไรกัน
はい、かしこまりました。
อ่ะบุญนี่ซุปปูไอ
อันนี้อะไรซุปหรือไข่ตุ๋น
ซุปไข่ซุปปู
ถ้ามันได้อะ
ไอโต๊ะเล็กๆรู้ไหมไว้ทำอะไรไว้ปรุงอาหารลองหมุนไปดูโต๊ะเราดิ แต่ยกตัวอย่างเช่นโต๊ะเราตอนนี้กำลังหุงข้าว
เขาอันนี้ข้าวนึ่งปูเขาบอกว่าอีก25
ข้าวนึ่งปู
นาที
ใช่ใช่ใช่อย่าเพิ่งไปเปิด
25 นาทีถึงจะเสร็จเดี๋ยวรอ
ให้25 นาทีนะโอเค
ฝากไว้ก่อน
นั่นหม้อข้าวกำลังเดือดแล้ว
บอกข้าว
ผ่านไป10 นาที
เยอะนะ
ข้าวอบข้าวอบ
มันคืออะไรอะ
ว้าวน่ากินเนื้อปูอ่ะ
อือหือ
ต้องร้อนนะลูกเป่าก่อน
สุบ
เอาเร็วชิมสิ
ไม่มันยังร้อนอยู่
ค่อยๆเป่า
เอ๊ะมันคือไข่
อันนี้ล็อตยกที่สองของแม่
อือหือ
น่ากินจัง ขอกินด้วยสิ
ดูดูดูอ่ะเหรอ
อือหือ
ดูควันดิร้อนนะ
โอ้โห
พี่บุญเป็นไงพี่เหลือกินอีกยัง เป็นไงบ้าง
เฮ้ยเนื้อมันแน่นมันมีความหวานอร่อยมากอะ
อืม
อย่าเรียก
คนละเรื่องเลย ชิมนี่ค่ะ ดูเนื้อสิ เนื้อสินี่คือปูสดสดนะ
อืม
คือแบบ ไม่ใช่ปูดองไม่ใช่ปูที่
มีใครอยากกินบ้าง
เนื้อมันมีความแน่นหวานอร่อย
สุด
อืม
มันคงเป็นกระดาษพิเศษ
ๆนี่ปูอยู่นี่
ไม่ตกพื้นเหรอ
ไปตกอ่ะเอาไปกินด้วย
ฟรีฟรีใช่ไหมไม่ต้องแลกไม่ต้องแลก
ไม่ต้อง
ชาบูปูนี่ ใส่ปู นี่ดูสิ
ใช่
ปู
กินให้อร่อย
โอ้โห
สด
สี่นะ
โอ้ยขี้แตกอ่ะ
เฮ้ย
ของใครอ่ะอันนั้นอ่ะ
เทมปุระ
น่ากินมากเลย
กินช้าเดี๋ยวโดนแย่งนะ
แบบนี้
เพราะ
นี่ใบแมงกะแพ
เคยกิน
เฮ้ยแต่อร่อยนะเวลามันทอดอ่ะ
เฮ้ยไม่ให้หน่อยอ่ะรสชาติมันจะแตกออกนะ
ไม่ให้เลยนะพี่บอกไม่ให้
อืม
วิธีกินเทมปุระปู
ฝรั่งนาเทจัง
คนนี้ก็จะเป็นลูกหลาน
พี่บุญเป็นลูกหลานของน้องอย่างเดียวเลยอะ
ต้องกินแป้งก่อนนะ
แล้วกินเนื้อปูทีหลังเหรอ
ดูนะ
ระวังมันหล่นจะไม่ได้กินนะ
อืม
อุ๊ยอร่อยจังเลย
เขาให้เอาข้าวใส่ชามใช่ไหมแล้วก็เอาอะไรใส่นะ
นี่น้ำซุปนี่
เออใช่เขาบอกว่าต้องกินแบบนี้เอาน้ำซุปใส่ นี่วางนี่
ขนาดข้าวยังน่า
ซุปใส่
อืมใส่วาซาบิจบ
แล้วก็วาซาบิเหรออ๋อ
อืม
บุญกินแบบพ่อไหมลูก
อันนี้คือยกที่สาม
ที่สาม ยกที่สามมีอะไรมาบ้าง
เดี๋ยว ผมจะเปิดแล้วนะคะ
เสียงพี่เหลินหวาน
อ่ะไหน
เสียงเหลืองเจียง
เปิดไม่เป็นดิโอ้โห น่ากินมากซุป อ่ะต่อมาแล้วอะไรอีกลูก
ซูชิ
ปู
ปู
โอ้โห ของแม่ล่ะ ของแม่เป็นข้าวปั้นปูเป็นซูชิปูเลย
อะไรเป็นอะไร แม่
โอ้
เจลลี่กับบ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อื้อหือ
พี่เหลืองสั่ง